นี่เด็ดเลย อันนี้รอคอยมานานนะคะ นี่นะคะ ไข่มดแดงจ้า นานๆจะได้กินสักทีนะคะ เห็นตัวตัวไข่มดแดงนะคะ อวบๆเลย สวัสดีค่ะ ตุ้ยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง tui lifestyle ค่ะ
เดี๋ยวตุ้ยจะพามาเปิดกล่องอาหารไทยนะคะ ว่าอาหารไทยราคา สี่พันหกร้อยห้าสิบแปด บาท จะได้มากขนาดไหนนะคะ จะมีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง เดี๋ยวตุ้ยมาเปิดให้ดูเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็แดดแรงนะคะ แดดดีมากๆเลยนานๆนะคะ เมืองอังกฤษถึงจะมีแดดออกนะคะ เดี๋ยวเขาอนุญาต ใส่แว่นไหม นี่มาเปิดดูข้างในกันนะจ๊ะ อาหารไทยของเราวันนี้มีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวตุ้ยจะบอกราคาไปในข้างหน้านะคะ เพราะว่าแม่ค้ายังไม่ได้ส่งราคามาให้นะคะ ก็มียอดฟักทองนะคะ โอ้ได้มาสองถุง แม่ค้าให้มาสองถุงนะคะ ยอดฟักทองเดี๋ยวจะไปลวกจิ้มอร่อย ผักแขยง อันนี้น่าจะลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยนะคะ นี่เด็ดเลย อันนี้รอคอยมานานนะคะ นี่นะคะ ไข่มดแดงจ้า นานๆจะได้กินสักทีนะคะ ขวดนี้สี่ร้อยกรัมนะคะ นี่ เห็นตัวตัวไข่มดแดงนะคะ อวบๆเลย จ้ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น เดี๋ยวแกะดูนะจ๊ะ แพ็คมาอย่างดีเลย ของไม่มีชำรุดนะคะ นี่ มันคือขนมไทย ขนมเบื้องไทยนะคะ ดี ไอ วาย เดี๋ยวตุ๊จะแกะให้ดูนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ นี่ ข้างในกล่องนะคะ แผ่นขนมเบื้อง แล้วก็จะมีไส้ขนมเบื้องนะคะ แล้วอันนี้เป็นอะไร วันนี้เป็นครีมขนมเบื้องนะคะ แบบสำเร็จเลย แล้วเขาก็จะมีช้อนแถมมาให้ด้วย ปลาหลดนะคะ ปลาหลดตากแห้ง พวกข่าตะไคร้นะคะ อันนี้ก็กาแฟลดน้ำหนักนะคะ อันนี้เป็นกาแฟดีท็อกนะคะ สามสิบซองข้างในนี้นะคะ ยี่สิบห้าปอนด์ ก็ ตอนนี้ก็ ตามใจปากนะคะ ก็เลยแบบ พุงค่อนข้างจะยื่นออกมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะลดตรงส่วนหน้าท้องหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีผงก๋วยเตี๋ยว ผงก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ สองถุง อันนี้ลูกสาวนะคะ ไป อยู่ที่อื่นนะคะ เขาอยากทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะ เตรียมของเอาไว้นะคะ ทำเอาไว้ให้เขาทานเวลาเขากลับมาบ้านนะคะ มีมะเขือลายนะคะ พริกแกงเขียวหวาน อันนี้เดี๋ยวตุ้ยจะทำให้ฝรั่งกินนะคะ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะชอบพริกแกงเขียวหวาน พวกพริกแกงแดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกะทิชาวเกาะ ตุ้ยได้มาสามกระป๋องนะคะ เส้นขนมจีนแห้ง อันนี้ต้องไปลวกก่อนนะคะ ลวกให้สุกให้ให้เส้นมันนิ่มเสร็จแล้วเราก็ไปแช่กับน้ำเย็นนะคะ ก็จะได้เป็นเส้นขนมจีน แล้วก็นี่เลยจ้า น้ำดอกไม้นะคะ สุก มะม่วงน้ำดอกไม้สุก อันนี้เดี๋ยวตุ้ยจะทำข้าวเหนียวทุเรียน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ รอบนี้เขาไม่มีทุเรียนเนาะ แล้วก็จะมีรากผักชี ปลาร้าแม่อีพิมค่ะ อันนี้อร่อยนะคะ แซ่บนัว ตุ้ยชอบนะคะ อันนี้จริงๆแล้วก็ชอบใครชอบมัน แต่ตุ้ยว่ารสชาติมันจะได้กลิ่นปลาร้าแบบ นัวๆนะคะ กลิ่นเหมือนข้าวคั่วนะ อันนี้อร่อยค่ะ กลมกล่อม มีไม้มะกรูดด้วย อันนี้ก็จะเป็นซอสหอยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำปลาทิพรสนะจ๊ะ Gizmo leave my coffee alone อันนี้แผ่นนะคะ ทำปอเปี๊ยะสองแผ่นนะคะ ได้แผ่นใหญ่มาเลย อันนี้จะ ทำตอนวันเกิดนะคะ ฉลองวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปี ก็ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วนะคะ ก็เลยสั่งมาทำให้ลูกๆทานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า น้องหมากินหญ้าแล้วนะคะ หนูไม่ใช่วัวนะลูก ค่ะ แถวๆนี้ก็เป็นเขตหมู่บ้านที่ตุ้ยอยู่นะคะ ก็จะมี park อันใหญ่นะคะ แล้วก็เด็กๆหลังเลิกเรียนก็จะมาเล่นกันที่นี่นะคะ มีสนามสเก็ตบอร์ด มีสนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นอยู่ทางนู้นนะคะ ไป กิ อืม
ตรงนั้นก็เป็นสนามเทนนิสนะคะ ก็จะต้องเป็นสมาชิกก่อนถึงจะเข้าไปเล่นได้ ค่ะเดี๋ยวลองมาชิมขนมเบื้อง ดี ไอ วาย กันดูนะคะ ค่ะ ก็เขาบอกว่าเนื้อครีมนะคะ ก็คนให้เข้ากันก่อน ก่อนที่จะกินนะคะ ถึงจะได้รสชาติ ก็คนอยู่ไกลนะคะ ต่างแดน หาซื้อขนมแบบนี้หาซื้อยากนะคะ จะทำเองก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะสำหรับ การหาวัตถุดิบนะคะ บางทีก็หายากหน่อยวัตถุดิบที่จะจะมาทำอาหารไทยนะคะ นี่ ใส่ลงไป ใส่ครีมลงไปนะคะ จริงๆแล้วตามใจชอบเลยว่าจะใส่มากใส่น้อยเนาะ แล้วก็จะมีไส้ฟักทองนะคะ อันนี้เป็นไส้ฟักทอง ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้ไส้อะไร ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นมะพร้าว อืม มาชิมกันนะจ๊ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ อืม อร่อยค่ะ ทำให้หายคิดถึงเมืองไทยไปบ้างนะคะ ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้กลับนะคะ เมืองไทยนะคะ เพราะว่า ติดโควิดนะคะ ช่วงโควิดก็อาจจะเดินทางลำบากหน่อย ก็รอปีหน้านะคะ อาจจะได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ตุ้ยต้องขอขอบคุณคนที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมานะคะ ทำให้คนที่อยู่ต่างแดนได้กินขนมเบื้องนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ